กินอย่างไทย อาหารไทยภาคอีสาน กินพาข้าวแลง พาข้าวแลง หมายถึง ข้าวมื้อเย็นของชาวอีสาน เป็นพิธีคล้ายขันโตกของภาคเหนือ นิยมจัดต้อนรับแขกต่างเมือง อาหารอีสานขึ้นชื่อด้านความอร่อย ปรุงง่ายๆ รสจัด ไม่หวาน ไม่มัน ไม่นิยมใส่น้ำตาลและกะทิ ใช้ผักเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการปรุง กินทั้งผักสดและผักที่ปรุงแล้ว ชาวอีสานส่วนใหญ่กินข้าวเหนียวทั้งสามมื้อ มื้อเช้าเรียกว่า ข้าวงาย มื้อกลางวันเรียกว่า ข้าวสวย มื้อค่ำเรียกว่า ข้าวแลง กับข้าวชนิดเดียวกันกินได้ทั้งสามมื้อ ขนบนิยมในการกินของชาวอีสานส่วนใหญ่ นั่งกินอาหารบนพื้น ใช้เสื่อปูลาดวางสำรับอาหาร แล้วนั่งล้อมวงกิน สำรับอาหารอาจใช้โตกไม้ไผ่ กระด้งไม้ไผ่ หรือถาดสังกะสีเคลือบ ข้าวเหนียวนึ่งใส่กระติบหรือกล่องข้าววางไว้ข้างๆสำรับ เปิบด้วยมือ เมื่อกินอาหารคาวเสร็จแล้ว ในบางมื้อจะมีอาหารหวานด้วย การนึ่งข้าวเหนียว จะต้องแช่ข้าวเหนียวหรือหม่าข้าว เมื่อนึ่งแล้วจะทำให้ข้าวอ่อนนุ่ม หลังจากซาวน้ำทิ้ง นำข้าวเหนียวใส่ในหวดหรือมวย นึ่งประมาณ สามสิบ นาทีหรือมากกว่านั้นแล้วแต่ปริมาณข้าว เมื่อข้าวสุกนำไปเกลี่ยในกระด้งหรือกระโบก เพื่อให้ข้าวเย็นลง นำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้ว เก็บไว้ในกล่องข้าวหรือกระติบข้าว